ปรากฏการณ์ของดวงดาวต่างๆมันมีผลต่อเอฟเฟกต์กับชีวิต
พฤหัสบดีนาววาทะเสาละวิหาร ลุสวรรค์รุจิกามังกรและ
พยากรณ์สุดแม่นยำน้ำท่วม
คิรีสุรโทษจะมีผิวเท้าจะกระทำให้
ดาวพฤหัสบดีดาวมฤตยูดาวเกตดาวอังคารดาวอาทิตย์และดาวพระเสาร์โคจรอยู่ในมุมจตุโกณแก่กัน
ราศีมังกร
ภัยธรรมชาติต่างๆที่เกิดจังหวะที่มีโอกาสที่จะเกิด
เป็นจังหวะที่มีโอกาส แบ่งพรรคแบ่งพวกขัดแย้งเกิดแผ่นดินไหวที่ทายไว้ตั้งนานแล้วว่าจะเกิดแผ่นดินไหวดาวอังคารจะย้ายเข้ามาตรงนี้
หลักการหลักวิชาโหราศาสตร์ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัยเสริฐกิ่งเพชรที่ช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชรโหราศาสตร์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภ ในช่วง 1-15 พฤศจิกายนชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็มาบอกแนวโน้มอีกแล้วนะครับ การงานการเงินความรักเลขนำโชคในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับสิ่งนำโชคนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับผมเจาะไปเลยชาวพฤษภเนี่ยนะครับช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับจะมีจังหวะที่ดาวพฤหัสบดีจะโคจรมีกำลังวังชา ตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายนเข้าสู่ราศีกุมซึ่งดาวจริงๆไม่ได้ย้ายอย่างนี้นะเป็นทางปฏิทินโหรนะครับที่คำนวณออกมาเฉยๆนะครับน่าจะต้องบอกว่าชาวลัคนาราศี พฤษภเนี่ยนะครับ ในช่วงจังหวะนี้นะครับจะได้รับการอำนวยโชคอำนวยผลนะครับจากเทพพระพฤหัสบดีโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนับตั้งแต่ 8 พฤศจิกายนหลังจากนี้ไปนะครับคุณจะเกิดสิ่งที่ดีนะครับแน่นอนในเรื่องของการงานงานใดที่คุณเคยก่อเคยสร้างอาจจะเป็นลาภผลเป็นปัจจัยที่ดีที่จะสร้างเครดิตต่างๆให้กับคุณนะคุณจะมีมุมที่ดีมีความน่าเชื่อถือต่างๆเกิดขึ้นกับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีพฤษภ นะท่านใดรอโอกาสในการจัดการเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถ หลักทรัพย์บางท่านอาจจะมีการจัดการเกี่ยวกับบ้านรถหลักทรัพย์ที่อยู่อาศัยนะครับเกิดขึ้นด้วยนะในช่วงจังหวะนี้งานคุณจะเข้าที่เข้าทางงานคุณจะมีความน่าเชื่อถืองานคุณจะมีเครดิตมากขึ้นนะครับนะจะต้องบอกว่าในดวงชะตาเนี่ยนะครับเป็นจังหวะที่คุณจะได้ถูกเกื้อกูลช่วยเหลือสนับสนุนกิจกรรมต่างๆที่คุณดำเนินไป นะเกิดโอกาสเกิดลาภผลท่านใดที่คือกำลังแข่งขันอะไรต่างๆช่วงนี้ถ้ามีการแข่งขันวิ่งเต้นเดินเรื่องเกี่ยวกับงานหรือกิจกรรมใดๆที่คุณดำเนินไปคุณจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับจะเกิดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตานะครับมีลีลาชีวิตที่ดีที่จะเกิดสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตนะครับแน่นอนนะครับนะท่านใดที่มีเจ้านายมีผู้อาวุโสกว่าจะถูกผลักดันช่วยเหลือเรื่องงานคุณอาจจะถูกป้อนงานมีงานเข้านะครับมีงานทำเพิ่มบางท่านจะเกิดงานพิเศษ มีลาภผลบางอย่างเกิดขึ้นทางการงานด้วยนะครับ แล้วก็จะมีความโชคดีเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถนะครับเกิดขึ้นท่านใดรอการจัดการเกี่ยวกับบ้านรถมีความสำเร็จนะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่ดวงชะตาในช่วงเดือนนี้คุณจะได้รับการ ดาวบอกว่าจะรับการสนับสนุนช่วยเหลือทางการเงินมีคนเอาเงินให้หรือว่าคุณมีคนจะช่วยให้ได้เงินหรือมันแปลว่าอย่างนี้ก็ได้คุณจะได้เงินจากเพศตรงข้ามรวมไปถึงว่าเสียเงินไปกับเพศตรงข้ามในบางท่านที่เป็นผู้ชายอาจจะเสียเงินกับเพศตรงข้ามผู้หญิงอาจจะได้เงินก็ได้นะหรือว่ามันแปลว่าเงินจะไปเกี่ยวพันกับคนรักคู่ครองจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของเงินมีเรื่องปากเสียงกันในเรื่องของเงินทองทองมีประเด็นบางอย่างเกี่ยวกับเงินทองทองกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวหรือว่า คนใกล้ตัวแม้กระทั่งคนรักก็ได้นะ หรือว่ามันเป็นช่วงที่คุณจะใช้ความวิริยะอุตสาหะในการหาเงินในการทำเงิน นะครับหรือต้องเดินไปโฟกัสสิ่งต่างๆเพื่อจะล่อเงินเข้ามาสู่ดวงชะตา นะครับช่วงนี้รายจ่ายคุณจะมากขึ้นคุณจะมีเหตุการณ์ให้จ่ายเงินเพิ่มจะมีเหตุการณ์ให้เงิน มีรายจ่ายมากเป็นพิเศษนะบางท่านจะใส่ไปกับยาการรักษาโรคการสื่อสารการติดต่อเข้าสังคมรวมไปถึงว่า จ่ายไปกับกิจกรรมบางอย่างที่ไม่ค่อยได้จ่ายนะมันจะจับจ่ายออกไปอย่างรวดเร็วนะครับแต่ว่าท่านใดที่ เกิดราศีพฤษภเนี่ยยิ่งครับทำงานโซเชียลงานออนไลน์เงินคุณกลับดีเข้ามาเกินคาดนะในช่วงจังหวะนี้นะครับหรือว่ามันแปลว่า คุณจะได้เงินลับๆได้เงินแปลกๆได้เงินบางอย่างเข้ามาแบบคาดไม่ถึงนึกไม่ถึง ชะตาของคุณยังเป็นไปลักษณะที่ว่า ระวังการโต้แย้งขัดแย้งประเด็นในเรื่องของงานหรือว่ารวมไปถึงการมีคนมาขอหยิบยืมเงินคุณมีญาติพี่น้องหรือว่าคนใกล้ตัวเข้ามาขอความช่วยเหลือทางการเงิน มันแปลอย่างนี้ก็ได้นะ ชาวพฤษภเนี่ยนะครับ จะมีรายจ่ายไปกับบ้านรถการซ่อมแซมบ้านปรับปรุงที่อยู่ที่อาศัยกับปรุงเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถหรือว่าซื้อของเข้าบ้านเข้ารถ หรือว่ามันจะมีการตกแต่ง รถตกแต่งบ้านหรือว่าต้องซื้ออะไรบางอย่างนะเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับบ้านนี่แหละ นะครับแล้วก็ในดวงดาวเนี่ยบอกว่าชะตาเนี่ย อาจจะเสียเงินไปกับสุขภาพการเจ็บป่วยของตัวเราหรือคนใกล้ตัวด้วยนะครับ อย่าให้ใครหยิบยืมเงินอาจจะมีคนมาขอหยิบยืมแล้วไม่ได้คืนนะในช่วงนี้คุณจะต้องระวังนะครับแต่ว่าในดวงดาวเนี่ยบอกว่าคุณจะมีเหตุการณ์ให้คุณเนี่ยอยากดาวบอกว่าจะมีความเบื่อหน่ายเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งบ้างมีเรื่องเบื่อเบื่อหน่ายหน่ายมีเรื่องอึดใจหรือว่ามีเรื่องอึดอัดบ้างมีเรื่องเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งกับความเป็นไปในชีวิตหรือไม่ควรทำอะไรแบบเดิมหาสิ่งใหม่ๆทำก็จะดีนะครับคุณจะเดินทางไกลคุณจะเดินทางข้ามถิ่นข้ามแดนนะครับหรือว่าคุณจะไปเข้ายุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมมงคลกิจกรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบางท่านจะได้เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วงนี้อธิษฐานจิตเทพเทวาจะให้พรในเรื่องของการเงิน แล้วก็มีโอกาสที่จะไปในสถานที่เก่ามีการติดต่อหวนคิดถึงเรื่องราวเก่าๆมีความทบทวนความทรงจำบางอย่างเก่าๆเข้ามาสู่ดวงชะตา มันรวมไปถึงว่าคุณจะ จิตใจคุณนะครับจะเข้าใกล้ศาสนาหรือมีการปรับปรุงปรับเปลี่ยนวิถีคิด ทางจิตใจสังขารคุณมีการเปลี่ยนแปลง นะครับไม่ควรอยู่แบบเดิมถ้าแบบเดิมจะมีเรื่องอึดอัดบ้างนะครับคุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆที่ไม่เคยได้เรียนรู้นะครับมีการพัฒนาทางด้านจิตใจและอารมณ์นะครับสติปัญญาแล้วก็ต้องระวังสังขารของคุณใช้งานหนักด้วยในช่วงจังหวะนี้แต่อิทธิพลของดวงดาวเนี่ยนะครับต้องบอกว่าในช่วงนี้ ดาวบอกว่าอย่างนี้นะคุณอาจจะมี หัวคิดอยากจะเดินทางไกลหรือว่ามีแผนที่จะเดินทางไกลหรือว่าบางท่านจะได้เดินทางไกลบางท่านมีแผนไม่มีแผนก็จะได้เดินทางถ้าไม่มีแผนเดินทางมันจะแปลว่าตัวเราเนี่ยจะมีอวัยวะสังขารบางอย่างต้องใช้งานหนักเช่นตา หู หรือว่าอวัยวะบางส่วนคุณใช้งานหนักเกิดขึ้นได้ในดวงถ้ามีคู่ช่วงนี้คู่ของคุณจะจับผิดมีการโต้แย้งขัดแย้งกันถ้ามีญาติพี่น้อง ก็ต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะจุกจิกใจเสียเงินไปกับญาติพี่น้องได้หรือว่ามีญาติพี่น้องเข้ามาทะเลาะจุกจิกใจมีข่าวการเจ็บป่วยของญาติพี่น้องหรือคู่ของคุณกับคุณอาจจะไม่มีเวลาใส่ใจกันมากก็ได้นะในช่วงจังหวะนี้ มีเรื่องไม่เป็นเรื่องให้ต้องจุกจิกใจบางท่านจะเกิดสัมพันธ์ลับๆเกิดรักลับๆเกิดขึ้นกับดวงชะตาหมายถึงว่าคุณอาจจะไปเจอใครบางคนโดนจิตตรงตาต้องจิตต้องใจ นะแล้วมันเปิดเผยไม่ได้หรือว่ามีรักเก่าเข้ามา มีความสัมพันธ์เก่าๆมีเรื่องให้หวนคิดถึงเรื่องราวเก่าๆก็ได้นะบางทีไม่เคยคิดว่าจะหวนคิดถึงมันหรอกแต่อยู่ดีมันมีบางอย่างมากระตุ้นทางตามากระตุ้นทางประสาทสัมผัส นะครับหรือได้เห็นอะไรบางอย่างแล้วมันจูงจิตใจไปหาเรื่องราวเก่าๆเกิดขึ้นกับชีวิตและความเป็นไปของคุณได้ช่วงนี้เนี่ยจะมีความโชคดี เกี่ยวกับเลขบ้านเลขรถเลขหนี้สิน นะชาวราศีพฤษภเนี่ยหรือว่ามันเป็นอย่างนี้ก็ได้เลขออฟฟิศเลขสำนักงานนะอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ นะในดวงของคุณมาลักษณะนี้นะครับแล้วก็ในดวงต้องระวังเกี่ยวกับคอนะ เจ็บคอได้ในช่วงนี้ แล้วก็ดาวบอกว่าช่วงนี้ คุณจะได้ของเก่า ของแปลก หรือถ้าได้เสื้อผ้าก็ได้เสื้อผ้าแปลกๆเก่าๆหรือของเก่าเป็นลวดลายเป็นกรอบรูปเป็นอะไรลวดลายอะไรบางอย่างเก่าๆก็ได้ นะครับหนังสือเก่าก็ได้หรือของเก่าก็ได้หรือว่ามันแปลว่าคุณจะไปเข้ายุ่งเกี่ยวกับการพัฒนาทางจิตใจหรือได้เห็นอะไรบางอย่างได้อ่านอะไรบางอย่างที่มันพัฒนาทางจิต พัฒนาทางความรู้สึกและตัวตนของคุณ ช่วงนี้คุณอาจจะเข้า ไม่ควรที่จะเรียนรู้อะไรแบบเดิมควรที่จะไปพัฒนาบางสิ่งที่มันดีกว่าเก่าอ่ะ เปลี่ยนแปลงรูปแบบของตัวเองน่าจะดีการปรับปรุงงานการปรับปรุงชีวิต นะครับน่าจะดีกว่า มันเป็นช่วงที่คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตได้ง่ายนะครับเป็นจังหวะที่เครดิตต่างๆความน่าเชื่อถือต่างๆจะเกิดขึ้นคือตกงานตั้งแต่นี้ไปมีโอกาสได้งานตลอดถ้างานยังไม่ดีงานจะเข้าที่เข้าทาง หรือว่ามันรวมไปถึงว่าชาวพฤษภในช่วง เดือนนี้นะครับเป็นจังหวะลีลาชีวิตที่คุณนั้นนะครับจะมีมุมที่ดีนะครับแน่นอนโดยเฉพาะในเรื่องของงานถ้าคุณจะหยิบจับสิ่งใดคุณจะคิดถูกทำถูกมีความสำเร็จหากมีแผนการในการทำสิ่งใดเกี่ยวกับงานโดยเฉพาะช่องงานเสริมงานพิเศษที่ไม่ใช่งานประจำนะครับคุณจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับและจะมีโอกาสที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตแน่นอนนะครับในดวงของคุณนะครับในส่วนของความรักนั้นนะครับนะอึดอัดใจบ้างในช่วงนี้นะ ต้องระวังนะหรือว่าเขาแบบ จ้องจับผิดคุณเป็นพิเศษอะนะครับคนรักเจ็บจ้องจับผิดคุณอะนะครับ นะในดวงชะตาเป็นไปลักษณะนี้ชาวลัคนาราศี พฤษภอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับกับผมจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมากเลยทีเดียวนะครับวันนี้ผมกับน้องมารวยนะครับก็ลาไปก่อนเอ้าลืมบอก ตัวเลขนะวิธีการนำโชคก็บอกไปแล้วเลขออฟฟิศเลขสำนักงานแต่ว่าถ้าเป็นช่วงเดือนเลขผู้หลักผู้ใหญ่เลขผู้ใหญ่ผู้ชายเลขเก่า นะครับถ้าต้นเดือนถ้ากลางเดือนจะเป็นเลขออฟฟิศเลขสำนักงานนะ แล้วก็ตัวเลขนำโชค จะเป็นเลข5เลข7นะครับเลข8นะครับ นะแล้วก็เลขอาจจะเป็นในส่วนของ เลข9นะครับก็จะเป็นเลขนำโชคให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภได้นะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมนะครับดวงพิชัยสงครามเนี่ยคืออะไรหลายท่านคงอยากล่วงรู้นะครับนะก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาไขคำตอบให้กับท่าน ในรูปแบบที่ถูกต้องของดวงพิชัยสงครามเนี่ยเป็นแบบใดนะครับแบบที่ไม่ถูกต้องเป็นแบบใดนะครับ นะแล้วก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ให้คุณด้านใดนะครับนะก็คุณจะได้ล่วงรู้จากผมนะครับคนที่ศึกษาในด้านของโหราศาสตร์นะครับถ้าคุณไม่เชื่อผมคุณจะไปเชื่อใครถ้าคุณไปเสิร์ชตามอินเทอร์เน็ตคุณจะเชื่ออินเทอร์เน็ตหรือคุณจะเชื่อผมนะครับนะคุณต้องเชื่อผมนะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนศึกษาโหราศาสตร์ไทยจริงๆเพราะดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดวงพิชัยสงครามนั้นเป็นดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ไทยโดยตรงเป็นหลักการคำนวณทางคณิตศาสตร์ตรีโกณมิตินะครับของดวงดาวของเราขณะเกิดนะครับนำเอามาผูกเป็นดวงชะตาของเราไว้สักการะบูชา นะครับเอาง่ายๆก็คือว่า นะครับดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็คือเราจะใช้ดวงชะตาเรา วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับจังหวัดเกิดเอามาผูกดวงปั๊บ มีดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวอังคารดาวพุธอยู่ในราศีใดแล้วก็เขียนรูปดวงก็เหมือนกับที่คุณไปดูดวงทั่วไปครับคือเป็นรูปจักรราศีนะครับนะเป็นวงกลมนี้นะครับเนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างจริงนะอันนี้ผมกำลังจะส่งให้เขาพอดีผมเขียนให้กับแฟนคลับนะแฟนคลับสั่งมานะครับก็ นะอันนี้ ก็คือเป็นรูปดวงนะครับก็จะมีดาวเนี่ยลัคนาอาทิตย์จันทร์อังคารพุธอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในดวงชะตาทีนี้เนี่ยล้อมรอบเนี่ยที่เป็นอักขระยันต์ตรงนี้นะครับก็คือ เป็นตัวย่อของคาถาอิติปิโสรัตนมารานะตรงนี้นะครับล้อมรอบยันนะครับเห็นชี้อยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องหมาย อุณาโลมนะครับเป็นจุดสุดยอดของยันจุดสูงสุดของยันนะครับนะแล้วก็ ก็จะมีตรงนี้นะครับตรงเนี้ย เป็นสมผุดของดาวอาทิตย์ดาวจันทร์อุดฤกษ์นาทีฤกษ์นะตรงเนี้ย นะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นมัธยมละวิมัธยมจันทร์นะครับนะแล้วก็มัธยมอุดนะครับแล้วก็สมผุดลักษณ์นะ แล้วก็ มีหลายอย่างนะตั้งแต่เนี่ยเห็นไหม สมผุดพระเคราะห์ในดวงชะตาตั้งแต่ภูมิโมเห็นไหม เนี่ยครับตั้งแต่ภูมิโมนะตรงนี้ภูมิโมพุทโธชีโวสุโกนะครับเนี่ยไปจนถึงมฤตยูนะครับมันเป็นเอาพูดง่ายๆก็คือมันเป็นการคำนวณตัวเลขข้างล่างมันเป็นการคำนวณของวันเดือนปีเกิดของเราแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน นะครับฉะนั้นแล้วถ้าคุณไป เสิร์ชซื้อตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยถ้ามันมีแต่ด้านบนแสดงว่า ตรงนี้เขาจะทำสำเร็จรูปให้กับคุณยันตรงนี้เขาจะไม่เขียนให้นะครับแล้วก็เขาจะเขียนแต่ดวงคุณลงไป นะครับแล้วคุณก็จะไม่ได้สมผุดองศาตรงนี้คือมันสำคัญมากเพราะว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับนะเพราะว่ามันเป็นดาวของคุณ แล้วก็ดวงพิชัยสงครามก็จะประกอบด้วยนอกจากเป็นสมผุดจากการคำนวณของดาวต่างๆขณะเกิดแล้วก็จะมีหลักอินทพาธกับบาทจันทร์อินทพาธกับบาทจันทร์คือเป็นหลักของโหราศาสตร์ไทยชั้นสูงนะครับนะคนที่เรียนรู้โหราศาสตร์ไทยชั้นสูงนะเขาก็จะมีวิธีการคำนวณได้นะครับนะแล้วก็การคำนวณหลักอินทพาธบาทจันทร์เนี่ยต้อง หรือเป็นหลักตรงเนี้ยนะพวกสมผุดดาวต่างๆเนี่ยนะครับต้องมีความรู้ชั้นสูงนะครับเกี่ยวกับโหราศาสตร์จึงจะคำนวณได้นะครับเพราะมันเป็นหลักคำนวณ นะครับนะเพราะว่าทั่วไปเขาก็จะใช้แต่แอปเอาก็คือบางทีมันไม่ใช่นะครับแต่ในที่นี้ต้องหาคนที่คำนวณเก่ง แล้วก็เรียนรู้ลึกซึ้งจริงๆถึงจะเขียนดวงวิชัยสงครามออกมาถูกต้องแม่นยำนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย ดวงวิชัยสงครามเมื่อประกอบด้วยดวงแล้วก็จะมีคาถาอิติปิโสรัตนมาลานะครับล้อมรอบแล้วนะครับก็ยังมีตรงนี้สมผุดดาวจากนั้นก็จะมีชื่อวันเดือนปีเกิดอาจจะอยู่ด้านล่างอย่างเงี้ยนะครับ นะแล้วก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาอาจจะมีตัวนี้ด้วยนะครับเป็นคาถา อิติปิโส8ทิศนะครับอิติปิโส8ทิศนี่นะครับอิติปิโส8ทิศเนี่ย นะอิติปิโส8ทิศคืออะไรก็คือเป็นคาถาเป็นพระประจำวันที่เราสวดทั่วไปนี่แหละนะครับนะก็แต่ละทิศก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันนะครับนะก็ ทิศเหนือใต้ออกตกนะครับไล่ตั้งแต่อีราชาคตาลสาแต่เป็นอักขระโบราณ นะครับ อีราชาคตาลสาติหังจโตโลทีนังปิสัมละโลปูสัตพุทธโสมานกาลิถาโทเนี่ย ภาสัมสัมวิสาเทพะคะพุทธปันวุทูธรรมวคะนะครับแล้วก็วาโทโนอะมะมะวาแล้วก็อวิสุนุสานุตินะครับก็คือครบทั้ง8ทิศนะครับนะเป็นคาถาแต่ละทิศแตกต่างกันซึ่ง คาถาเหล่านี้เป็นคาถาที่เป็นคาถาโบราณศักดิ์สิทธิ์มาก นะครับใช้เสกเป่าอะไรต่างๆได้หมดกันภัยอันตรายต่างๆได้หมดเป็นทั้งมหาเสน่ห์มหาลาภ นะครับมหาอุดได้หมดเลยคาถาทั้ง8ทิศนี้แล้วก็อย่างยิ่งเลยคาถาที่อุ้มดวงชะตาไว้ตรงนี้คืออิติปิโสรัตนมาลาเนี่ยมันเป็นตัวย่อของ เป็นการสรรเสริญพระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธคุณพระธรรมคุณและสังฆคุณนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจะเห็นว่า มันไม่มีอะไรที่เป็นไสยศาสตร์เลย นะครับอักขระต่างๆเนี่ยเป็นอักขระที่เป็นมงคลทั้งหมดเพราะมันเกี่ยวข้องกับ หลักธรรมในศาสนาทั้งหมดเลย นะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยถือว่า ให้คุณมากนะครับสำหรับท่านใดที่สวดอิติปิโสรัตนมาลาเนี่ยด้วยแล้วก็บูชาดวงวิชัยสงครามด้วยก็เป็นการสรรเสริญพุทธเจ้าสรรเสริญพระพุทธองค์การน้อมนำหลักธรรมต่างๆมาประยุกต์ใช้นะครับนี่คือการสวดเป็นการสวดเพื่อเป็นเครื่องจูงจิตใจนะครับแล้วก็เป็นการสวดบูชาดวงชะตาเราเองด้วยนะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ย นะมันก็ไม่ใช่ของงมงายนะครับนะนี่ผมมาอธิบายให้ท่านฟังนะครับแล้วก็ ถ้าคุณไปดูในอินเทอร์เน็ตเนี่ยระวังคนโดนหลอกนะครับดวงวิชัยสงครามมันต้องมีดวงคุณนะครับแล้วก็มันต้องมีเนี่ยพวกสมผุดองศาต่างๆเนี่ยมันต้องได้จากการคำนวณจริงๆนะส่วนใหญ่จะไม่มีตรงนี้นะครับมันต้องใช้เวลาคำนวณ นะครับก็ต้องหาคนที่คำนวณแม่นด้วยแล้วก็ ศึกษาจริงๆเนี่ยนะครับเขาถึงจะคำนวณได้ส่วนใหญ่เรียนรู้โหราศาสตร์อ่ะบางท่านยังภาคคำนวณยังไม่ได้เลยก็คือเรียนรู้ดาวจรก็มาทายเฉยๆน่ะแต่ไม่มีความรู้ที่จะคำนวณแบบฤกษ์นาทีฤกษ์สมผุดอาทิตย์สมผุดจันทร์อย่างเงี้ยคือเขาไม่คำนวณกันเพราะเขาไปเรียนรู้แล้วเขาเอามาทายเลยนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยท่านใดอยากจะให้ผมทำให้นะเหมือนกับแฟนคลับคนนี้นะครับแต่ว่าผมทำมันคิวยาวหน่อยนะต้องจองหน่อยนะครับนะผมใช้เวลาทำประมาณ5วันถ้าจองมาเพราะว่า มันต้องใช้เวลาเขียนผมเขียนใหม่ทุกดวงผมใช้หมึกซึมเนี่ยเขียนเลยนะครับเขียนใหม่ทุกดวงเลยแล้วก็ผมเติมอุณาโลมให้ทั้งหมด9นะอุณาโลมคืออะไรนะเป็นยอดของยันเป็นจุดสุดยอดของยันผมก็จะเติมเข้ามา9จุด นะครับ9จุดใช้9เพราะอะไรอุณาโลมเนี่ยเป็นจุดสุดยอดของยันเมื่อเราใช้9คือเลขพระเกศก็จะเพิ่มความขลังนะครับนะให้กับยันของเรานะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยคนโบราณเนี่ยแต่ก่อนเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยดวงพิชัยสงครามเขาจะทำเฉพาะกษัตริย์ นะครับหรือเป็น แม่ทัพนายกองอย่างเงี้ยคนในรั้วในวังเขาจะทำกันนะครับคนทั่วไปจะไม่ได้ทำนะครับนะแล้วก็การวางดวงพิชัยสงครามเขาจะวางในช่วงฤกษ์ที่อาทิตย์กับจันทร์เดินในมุมที่ดีแล้วก็เป็นช่วงที่ ดีกับดวงชะตาด้วยต้องหาฤกษ์ที่เหมาะสมกับดวงชะตานะครับที่ดีกว่าดวงเวลาการบรรจุดวงพิชัยสงครามต่างๆเนี่ยเขาจะหาฤกษ์ที่ดีกว่าดวงชะตาเช่นคือโหรเขาจะดูออกนะว่าดวงชะตาเราเนี่ย มันอยู่ระดับใดนะครับเมื่อการวางฤกษ์พิชัยสงครามเนี่ยการวางดวงพิชัยสงครามเราก็วางฤกษ์ที่ดีกว่าดวงเราทำให้มันเป็นการปรับดวงแล้วยิ่งคุณเอาไปสวด นะครับก็จะน้อมนำสิ่งดีๆเข้ามานะครับเพราะว่าเป็นการบรรยายถึงหลักธรรมพุทธศาสนาด้วยนะครับ นะหรือท่านใดอยากจะเอาดวงพิชัยสงคราม เป็นร้านค้าสมมติเปิดร้านค้าเนี่ยก็ได้เช่นสมมุติว่าคุณหาฤกษ์เปิดสำนักงานแล้วคุณอยากได้ดาวในช่วงนั้นนะครับก็เอาฤกษ์ในวันนั้นน่ะก็คือเอาวันเดือนปีเวลาที่เปิดร้านเนี่ยก็คือเป็นตัวแทนของกิจการนะเป็นสถานที่ก็ทำดวงพิชัยสงครามได้เพื่อเป็นสิริมงคลโหรเขาก็จะหาฤกษ์ที่ดีแล้วก็ผูกดวงนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนของกิจการคุณนะครับนะมันก็จะมีดีมีร้ายก็ปนเปไปแหละกิจการอ่ะ นะนั้นมันก็เหมือนกับดวงคนก็มีขึ้นมีลงนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราได้ฤกษ์ดีผูกดวงดีมันก็ดีกับกิจการฉะนั้นฤกษ์มันสำคัญนะครับนะโบราณเขาถึงให้ฤกษ์สำคัญนะจากการเพราะมันมีการคำนวณแบบเนี้ย นะครับฉะนั้นแล้ว ท่านใดสนใจก็ติดต่อแอดมินผมไปได้เลยนะครับวรยาโน1ไปจองนะครับแต่อันนี้ไม่ได้ว่ามาประชาสัมพันธ์อันนี้แต่หมายถึงว่ามาเล่าให้ฟังว่าดวงพิชัยสงครามมันคืออะไรเวลาคุณไปซื้อไปบูชาในอินเทอร์เน็ตนะมันไม่ใช่จริงๆนะเขาทำสำเร็จรูปให้คุณน่ะอันนี้ไม่ใช่การ print screen เขาอันนี้ผมต้องหาฤกษ์แล้วก็ช่วงที่ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ใน ฤกษ์ที่ดีด้วยนะครับแล้วก็หาในช่วงที่เหมาะในการที่จะวางดวงฤกษ์ให้กับคุณด้วยนะครับแล้วถ้าคุณไปซื้อในเน็ตคุณจะได้สำเร็จรูปแล้วบางทีเขาเป็นงานสกรีนงานปริ้นให้คุณนะแต่อันนี้ผมใช้หมึกดำเขียนให้นะครับตั้งโต๊ะได้นะครับทำไว้เป็นที่ประธาน พระประธานได้นะครับมีที่ห้อยให้ด้วย นะครับห้อยตรงนี้เลยนะครับนะเป็นขนาด A4 นะครับนะก็สวยงามมากเลยนะ สวยงามมากนะครับนะก็ท่านใดสนใจก็ทักแอดมินมานะครับวันนี้สวัสดีครับ